AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา 4 โมงเย็นฝากกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับการปลูกผักสลัดแบบ บทสรุปทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับผม เราก็ มาชมกัน เลยนะครับ โอเคไปดูกันเลย อันดับแรกสิ่งที่เราต้องเตรียมเลยนั่นก็คือดินครับ ดินที่ผมใช้อยู่อะครับมันไม่ใช่ดินเลยนะครับมันก็คือปุ๋ยหมักเนี่ยแหละครับ ปุ๋ยหมัก ขี้วัว1ขี้วัวแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน2ส่วนปุ๋ยหมักขี้วัว3ส่วนนะครับปุ๋ยมูลไส้เดือนจะใส่2ส่วน พอใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนไปแล้ว เราก็จะใส่พวก เขาเรียกว่าอะไรอะขุยมะพร้าวละเอียด สักครู่นะครับ เราจะใส่ขุยมะพร้าวละเอียดไปนิดนึง หลังจากนั้นก็คนคนคนครับมีใส่แกบดำแล้วก็แกบดิบด้วยนะครับผม เอาเป็นส่วนผสมเพื่อให้ดินมันโปร่ง ขุยมะพร้าวก็ให้มันขุยมะพร้าวละเอียดก็ให้มันเก็บความชื้นให้นานๆประมาณนี้ครับ ลักษณะก็คนคนคนไป คนไปเรื่อยๆจนมันเข้ากันนะครับ แล้วเราก็อันนี้คือการเตรียมดินเบื้องต้น สำหรับปลูกผักสลัดนะครับดินที่ดีก็คือดินที่ร่วนซุยแล้วก็ รากเจริญได้ดีดินไม่แน่นไม่แข็งเกินไปอะไรประมาณอย่างนี้ครับนี่คือส่วนผสมหลักๆของฟาร์มผมที่ผมทำอยู่ พอใส่เสร็จแล้วก็จะเอามาใส่ถุงอย่างเงี้ยครับเพราะว่าผมเป็นใช้หลักการก็คือเป็นดินปรุงปลูก เอามาใส่ถุงอย่างนี้หมักทิ้งไว้แล้วก็รดน้ำเช้ากลางวันเย็นเช้าเย็นแล้วก็รดน้ำต่างๆทิ้งเอาไว้ประมาณ1เดือนนะครับทำแบบนี้อย่างต่ำก็ประมาณ1เดือนขึ้นไปจะดีมากๆ 1-2 เดือน โดยเอามาใส่ถุงอย่างนี้แล้วก็รดน้ำโดยอาจจะมีการใช้ การรดด้วยน้ำหมักต่างๆนะครับอย่างเช่นน้ำหมัก หน่อกล้วย ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือใช้น้ำหมักหน่อกล้วยผมมีสอนอยู่แล้วนะครับอันนี้น้ำหมักน้ำมะพร้าว เราจะใช้น้ำหมักน้ำมะพร้าวในการ เป็นส่วนหนึ่งของน้ำหมักต่างๆแล้วก็น้ำหมักน้ำซาวข้าว3อย่างเนี่ยครับหลักๆเลยของผมที่ผมทำอยู่ ก็จะใช้ เป็นสูตร3หลักในการเตรียมดิน ดินที่ดีก็คือ ถ้าดินดีผักสลัดก็จะงามครับ อันนี้คือปัจจัยแรกเลย ดินต้องดีก่อน ดินดี ดินร่วนซุยดินไม่แข็ง ต่อมาเราก็จะเพาะเมล็ด การเพาะเมล็ดก็คืออาจจะใช้ดินพีทมอสที่ซื้อตามท้องตลาดหรือไม่ก็ใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะครับ ผสมกับขุยมะพร้าวละเอียด หมักทิ้งเอาไว้แล้วก็เอามาเพาะต้นกล้าก็ได้อยู่นะครับผม เพาะต้นกล้าอย่างเงี้ย7วัน พอครบ7วันปุ๊บอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเอามาใส่ที่แปลงตรงนี้เพื่อเลี้ยงต่อไปอีกให้จนถึงประมาณ18วัน ตรงเนี้ยครับ แปลงตรงนี้ บ่อหลุมพวกเนี้ยครับ แปลงหลุมพวกเนี้ยเลี้ยงต่ออีก18วัน 18ถึง22วันแล้วแต่เลย เราก็เลี้ยงรดน้ำไป อันนี้ก็จะเป็นดินเดียวกันนะครับ แต่มันจะแยกหลุมใครหลุมมัน แล้วก็รากมันก็เจริญเติบโตได้ง่ายกว่า โดยเราเลี้ยงไปอย่างเงี้ยครับ ประมาณ 18 วัน นับตั้งแต่วันเพาะเลยนะครับ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆ รดน้ำเช้าสายบ่ายเย็น ก็คืออย่าให้ดินมันแห้งเกินไปครับ ต้องให้มันชื้นอยู่ตลอดเวลา แต่มันระบายน้ำได้ดีอยู่แล้ว มันจะไม่แฉะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้สำหรับเบื้องต้นก็คือเริ่มจากการเพาะต้นกล้าผักสลัด พอเพาะได้ประมาณ7วันปุ๊บก็มาใส่ในแปลงเพาะ ต่อไปเมื่อครบ 18 วันถึง 22 วันนะครับ เราก็เอามาใส่ เอามาปลูกต่อที่ถุงปลูกของเราอะครับ โดยปลูกอย่างเงี้ย เบื้องต้นก็คือ 3 วันแรกอะครับ ก็รดน้ำปกติพอเริ่มเลย 3 วันไปก็จะให้ปุ๋ยละ ให้ปุ๋ยมูลไส้เดือนให้อะไรเพิ่มพรวนดินอะไรอย่างเงี้ย ก็ใส่ไป ต้นไหนที่มันไม่แข็งแรงมากๆ ดูแล้วน่าจะไม่โตมากกว่านี้ก็ถอนออกเลย ไม่จำเป็นจะต้องฝืนเลี้ยงต่อนะครับ เพราะบางทีมันอาจจะต้นแคะแกนโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว ทำยังไงก็ไม่โตอย่างเงี้ยครับ ถ้าเราจะเลี้ยงเพื่อธุรกิจนะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเลี้ยงมันต่อ เพราะบางทีมันก็ไม่โตก็คือไม่โตจริงๆ พยายามทำยังไงให้ปุ๋ยให้น้ำยังไงแล้วมันก็ไม่โต เราก็อาจจะต้องถอนมันออกไป ก็เลี้ยงไปอย่างเงี้ยครับ ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ เหมือนกัน รดน้ำมูลไส้เดือน รดน้ำอะไรต่างๆ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว น้ำหมัก น้ำซาวข้าว จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์น้ำมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็รดไว้จนมันครบจนมันโตขึ้นเรื่อยๆอะครับ มันจะโตหนักๆเลย มันจะโตแบบวันต่อวันแบบพรวดพราดเลยก็ช่วงประมาณ 30 วัน 30-40 วันอย่างเงี้ยครับ ประมาณ 30 กว่าๆอย่างเงี้ย จนถึง 40 กว่าอย่างเงี้ยครับ มันจะโตเร็วมาก แต่บางต้นก็จะไม่โตนะครับ ต่อให้เลี้ยงดีแค่ไหน ให้น้ำแค่ไหน จะสังเกตเห็นว่ามันจะโตไม่เท่ากันเห็นไหมครับ เราก็ต้องยอมรับสภาพว่าบางต้นมันก็อาจจะโตได้เท่านี้อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ หลักการก็จะมีเท่านี้ครับสำหรับปลูกผักสลัด แต่มันอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะไปหมดเรื่องเกี่ยวกับโรคต่างๆ โรคที่มากับฝน โรคที่มากับดิน โรคใบเหลือง ใบเหลืองของผักสลัดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นปัญหายิบย่อยไปหมดในการที่เราจะต้องมานั่งแก้ปัญหาแล้วก็นั่งทดลอง ซึ่ง อาการ ในการเจอโรคใบเหลืองของผักสลัดก็อาจจะมีหลายอย่างหนึ่งอาจจะสภาพดินไม่ดีสารอาหารไม่ถึงอย่างเงี้ยเพราะบางต้นก็เหลืองบางต้นก็จะไม่เหลืองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาวิธีแก้แล้วก็ต้องหาวิธี ลองทดสอบอะไรกันไป ซึ่งมันก็จะมีหลากหลายวิธี แต่เดี๋ยวไว้เรื่องเกี่ยวกับคลิปแก้ผักสลัดใบเหลืองผมจะลองทดสอบดูจากการที่ผมไปนั่งศึกษามา ไม่รู้ว่ามันจะจริงเท็จแค่ไหนก็ต้องเอามาทดสอบ ให้เพื่อนๆเห็นก่อน เพราะผมก็แค่ user เหมือนกัน ผมไม่ใช่ผู้รู้อะไร ผมก็ต้องทดสอบจนมั่นใจแล้วถึงจะมาบอกคนอื่นได้ว่ามันทำได้แก้ไขปัญหาได้จริง ประมาณนั้นครับ คร่าวๆก็วันนี้ก็แค่นี้ครับผม